หมากอีเฉียง
สวัสดีครับปลา Channel ครับมื้อนี้มาเบิ่ง
อืมนี่คือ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 ต้นต้นอีเฉียง
ต้นอีเฉียงครับ
คือลักษณะมันเก่าก็คืออย่างหน่อไม้นี่ล่ะถ้าหน่อมันถ้าหน่ออ่อนมันก็เขามาแกงคืออย่างหน่อไม้นี่
ภาษาอีสานผักอีเฉียน อ๋อนออ่อน
แกงแต่คือหน่อไม้นี่แหละมาหวานแกงคือหน่อไม้นี่นี่คือ
เอาเอายังไปแกงเอายอดป่ะครับ
ยอดมันครับยอดอ่อนมัน
เอายอดไปแกงครับแต่ว่าต้นนี้พิเศษที่ว่ามีหมากเนาะ
ครับ อันนี้คือต้นแก่มันเป็นเถาเป็นไม้เถาเป็นเถาถ้าหน่อขึ้นมาใหม่ๆหน่อนางดินเนี่ยมันแห้งแซ่บแกงคือหน่อไม้นี่
ต้นแก่เป็นเถา โอ้ อ๋อเอาไปแกงเนาะครับเนาะ
นี่ หมากมันครับมันแกงครับ
อัน
ใบมันกินกับแจ่ว แจ่วจักจั่นแจ่วบอง
ใบไปก็กินได้
แจ่ว
อ่า
พูดถึงใบใบมัน
เออใบเอาไปกินกับหยังก่อนครับ
หนอหนอมันเอาไปแกงก็ยังแกงหน่อไม้เนี่ย
เออ
ใบมันกินกับป่น
เออ
อืมกับป่นกับแจ่วแจ่วปลาแดกบองนะมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายก็นี่แหละเป็นผัก
ครับ ครับ
อีสานบ้านเขากินง่ายๆของป่าของเนี่ยเป็น
หมากกินได้บ่หมากมัน
กัน เป็นสมุนไพรหมากบ่เคยกินกัน <laughs> ว่าใบยอดมันนี่กิน
<laughs> ยอดกินได้เนาะครับเนาะแต่ว่าหมากนี่บ่
ยอดครับกินกับแจ่ว
บ่นิยมกินเนาะครับเนาะ
บ่นิยมครับบ่บ่นิยม
อาจสิบ่กินบ่ได้คือว่านะครับ ครับ
ก็ที่กินได้อยู่บ่นิยม
ครับเออ
เพราะว่ามันก็สิบ่ผิดดอกเพราะว่ายอดมันยังกินได้
เออ ครับ
ใบมันยังกินได้จากใบอ่อน
เออ ยอดกินได้กินกับป่นกับแจ่ว
ครับแม่น
โอ้แต่ว่าตัวนี้
แจ่วจักจั่นสุดยอดถือกัน
แจ่วกับจันนี่ครับยอดอ่อนๆมันครับนี่
ชาวบ้านนอกก็ยังจากที่เจ้าจันกับในเมืองกับบ่รู้จักว่าจัก
ครับ ไปกินกินกับแจ่วกับจันเนาะ
จักจั่นนี่แหละ
คุณ โอ้หลายอยู่ครับหมากหลายครับ
สวัสดี
สวัสดีครับผมอย่าลืมติดตามด้วยครับเด้อ อันนี้นาใบครับ นี่หลังใบครับ เป็นพืชเถาครับผม เป็นเถาครับครับเป็นยอดเป็นเถาเขาครับ